ดวงของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูกันว่าดวงของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้จะเป็นยังไง ราศีกุมใบแรก ได้หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนี่คือมันหมายถึงว่าที่อยู่อาศัยนะครับ ใครที่อยากจะได้บ้านนะมีเกณฑ์จะได้ นะชาวลัคนาราศีกุมนะ ใครที่ขายอาหารเครื่องดื่ม แบบนี้คือลูกค้าเข้าแน่นอนในช่วงช่วงเดือนนี้นะครับ ออเดอร์มาเพียบแน่นอน น้ำหนักตัวจะเพิ่มด้วยคนโสดจะเจอคนรักเจอคู่ ใครที่บ้านเช่าหอพักให้เขาเช่าก็จะได้นี่แหละลูกค้าเข้าเยอะแน่นอน ใบที่สองโอ้โหได้คิงเหรียญ โอ้โหยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีกุม คิงเหรียญนี่คือไพ่เศรษฐีนะ โอ้โหสุดยอดมีเกณฑ์ได้จับเงินล้านแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้ถ้าคุณแบบ ป่วยจิตป่วยใจเดือดร้อนเรื่องการเงินในเดือนที่แล้วที่ผ่านมานี่นะเดือนนี้คือคุณ หมดทุกเรื่องนี้แน่นอนโอ้โหยินดีด้วย ปังมากๆนะครับได้ไพ่ King of Pentacles เนี่ย นี่คือไพ่การเงินที่ดีที่สุดนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมใบที่สามได้สามถ้วยคนโสดจะได้คู่ คนมีคู่จะได้แต่งงานนะครับส่วนใครที่อยากจะตั้ง อยากได้ลูกนะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมนะก็ต้องป้องกันให้ดีนะครับเพราะมันมีเกณฑ์ที่จะท้องไม่รู้ตัว ตัวนี้นะหนุ่มสาวที่เพิ่งเจอกันคบกันใหม่ก็ต้องระวังด้วยนะ อาจจะท้องก่อนแต่งได้นะครับ ไปที่สี่ได้อัศวินถือถ้วย ก็ตัวคุณเองจะได้ กัลยาณมิตรเข้ามานะครับ ให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณ มีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยมีเพื่อนช่วยได้เพื่อนร่วมงานดี นะ ส่วนธุรกิจใครทำพวก เสื้อผ้าแฟชั่นอยู่นะอ่าอันนี้คือดีนะครับซึ่งราคามันไม่สูงหรอกหรือใครอยากจะเปิดกิจการเหล่านี้ก็เปิดได้นะครับอ่าทำได้ไม่มีปัญหา Nine of Cups นี่คือมันเป็นงานเกี่ยวกับพวกนี้เลยนะครับ ส่วนชีวิตในเดือนนี้คือก็สบายๆนะครับราบเรียบ ไม่หวือหวาอะไรมากไม่มีเรื่องเร่งด่วนให้ทำ ชาวลัคนากุม ใบสุดท้าย High Priestess ใครที่ทำพวก beauty shop นะ ร้านเสริมสวยอยู่อันนี้ก็ดีนะครับร้านอาหารที่เปิดกลางคืนด้วยก็ได้ โอ้ถือว่าปังมากๆนะครับดวงของชาวราศีกุมในทุกๆด้านเลยนะครับ โอ้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับชาวราศีกุมโอ้โหมีเงินมาเต็มระบบเลยในเดือนนี้ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ